ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในหุบเขาอันเงียบสงบ เด็กชายชื่อทานเติบโตมาพร้อมกับความฝันอันยิ่งใหญ่ เขาอยากเป็นนักประดิษฐ์ผู้เปลี่ยนแปลงโลก แต่ด้วยความยากจนของครอบครัว ทานถูกจำกัดด้วยทรัพยากรและโอกาส ทุกวันหลังจากเลิกเรียน ทานจะเดินเท้าผ่านทุ่งนาไปยังห้องสมุดเล็กๆ ที่อยู่ในวัดของหมู่บ้าน ที่นั่นมีหนังสือไม่กี่เล่มที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และการประดิษฐ์ แต่เขาอ่านมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนจำได้ทุกหน้า วันหนึ่ง ขณะที่ทานกำลังซ่อมจักรยานเก่าของเขาอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ชายชราคนหนึ่งเดินผ่านมา ชายผู้นั้นชื่อลุงพรซึ่งเคยเป็นวิศวกรผู้มากประสบการณ์ในเมืองใหญ่ แต่กลับมาใช้ชีวิตบั้นปลายในหมู่บ้านนี้ ลุงพรเห็นแววตาแห่งความมุ่งมั่นในตัวทาน จึงเริ่มพูดคุยกับเขา และพบว่าเด็กชายคนนี้มีความคิดสร้างสรรค์อย่างล้นเหลือ แม้ไม่มีเครื่องมือและวัสดุที่ทันสมัย แต่ทานสามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์เล็กๆ จากเศษวัสดุที่เก็บได้รอบหมู่บ้าน ทานลุงพรกล่าวด้วยน้ำเสียงอบอุ่นเจ้าอาจไม่มีสิ่งที่คนอื่นมี แต่เจ้าได้เปรียบที่หัวใจและความมุ่งมั่น ใช้มันให้ดีที่สุด แล้วเจ้าจะไปได้ไกลกว่าที่เจ้าคิด จากวันนั้น ลุงพรกลายเป็นครูคนแรกของทาน เขาสอนทานเกี่ยวกับหลักการพื้นฐานของวิศวกรรมและการแก้ปัญหา ทานเรียนรู้จากการลองผิดลองถูก และทุกครั้งที่เขาล้มเหลว ลุงพรก็จะย้ำเตือนว่า ความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุด หลายปีผ่านไป ทานเริ่มพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นประโยชน์ต่อชาวบ้าน เช่น เครื่องสูบน้ำจากพลังงานลมที่ทำให้ชาวนาไม่ต้องพึ่งพาไฟฟ้า หรือเตาชีวมวลที่ช่วยลดการใช้ฟืนในครัวเรือน ชื่อเสียงของทานเริ่มขยายไปไกลกว่าแค่หมู่บ้านเล็กๆของเขา จนวันหนึ่ง โครงการวิจัยระดับประเทศได้เชิญเขาเข้าร่วมในฐานะที่ปรึกษาเด็กหนุ่ม แม้จะรู้สึกกดดันและไม่มั่นใจ แต่ทานก็นึกถึงคำพูดของลุงพร และตัดสินใจรับโอกาสนั้น ด้วยความมุ่งมั่นและความคิดสร้างสรรค์ ทานกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าแม้จุดเริ่มต้นจะเล็กแค่ไหน ความฝันอันยิ่งใหญ่และความพยายามไม่สิ้นสุด สามารถพาเราไปถึงจุดที่เราคาดไม่ถึงได้ เมื่อกลับมาที่หมู่บ้าน ทานสร้างศูนย์การเรียนรู้สำหรับเด็กๆ เพื่อให้พวกเขามีโอกาสที่ดีกว่า และสอนพวกเขาว่าถ้าเราฝันใหญ่ เราต้องทำให้หัวใจเราใหญ่พอที่จะเดินตามฝันนั้นไป เวลาผ่านไป ทานยังคงทำงานในโครงการใหม่ๆ อย่างไม่หยุดยั้ง เขาเริ่มมองหาความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ขึ้น โดยการตั้งเป้าหมายในการสร้างเครื่องมือที่สามารถช่วยเหลือผู้คนในพื้นที่ชนบททั่วประเทศ ด้วยความเชี่ยวชาญที่สะสมมา ทานเริ่มคิดค้นระบบพลังงานทางเลือกที่สามารถสร้างไฟฟ้าจากพลังงานธรรมชาติที่มีอยู่รอบตัวเช่น ลมน้ำ และแสงแดด วันหนึ่ง ทานได้รับเชิญให้ไปบรรยายในงานประชุมวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติที่กรุงเทพที่นั่นเขาได้พบกับนักวิทยาศาสตร์และนักประดิษฐ์จากทั่วโลก หลายคนสนใจ ในโครงการของเขา และยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ทานตระหนักได้ว่า โลกใบนี้เต็มไปด้วยคนที่พร้อมจะสนับสนุนหากเรากล้าที่จะขอความช่วยเหลือ หลังจากกลับจากงานประชุม ทานเริ่มจัดตั้งทีมงานวิจัยขนาดเล็ก ในหมู่บ้านของเขาเองทีมนี้ประกอบด้วยชาวบ้าน และนักเรียนที่มีความสนใจในวิทยาศาสตร์ ลุงพรยังคงทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา และให้กำลังใจอย่างต่อเนื่อง ด้วยความร่วมมือกัน พวกเขาสามารถพัฒนาเทคโนโลยีที่เรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพที่สามารถช่วยลดต้นทุนการเกษตร และเพิ่มผลผลิตให้กับชาวนาได้ ไม่เพียงแต่หมู่บ้านของทานที่ได้รับประโยชน์เท่านั้น ข่าวความสำเร็จของเขาแพร่กระจายไปยังหมู่บ้านอื่นๆ หลายแห่ง ทานได้รับคำขอให้ขยายโครงการไปยังพื้นที่ต่างๆ ในประเทศ เขาเริ่มเดินทางไปยังหมู่บ้านห่างไกล เพื่อให้ความรู้และช่วยสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น หนึ่งในหมู่บ้านที่ทานไปถึง เป็นหมู่บ้านที่ประสบภัยแล้งมาหลายปี ทานและทีมของเขาได้พัฒนาระบบเก็บน้ำฝน และเครื่องกรองน้ำที่สามารถให้ชาวบ้านมีน้ำสะอาดใช้ตลอดปีโครงการนี้ไม่เพียงช่วยชีวิตผู้คน แต่ยังฟื้นฟูความหวัง และกำลังใจให้กับชาวบ้านอีกด้วย ในขณะที่ทานกำลังทำงานหนักเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เขาไม่เคยลืมที่จะให้ความสำคัญกับการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง เขามักใช้เวลาว่างในการศึกษาเทคโนโลยีใหม่ๆ และทดลองไอเดียที่ยังไม่มีใครคิดถึง ลุงพรที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆ ยังคงเป็นกำลังใจสำคัญ ทานมักกล่าวขอบคุณลุงพรทุกครั้งที่เขาประสบความสำเร็จทาน เจ้าทำให้ข้ารู้สึกว่า ชีวิตข้ามีความหมายลุงพรกล่าว ในวันที่เขาป่วยหนัก ลุงพร ท่านคือแสงสว่างที่นำทางผม ผมจะทำให้ความฝันของเรายิ่งใหญ่ขึ้น และส่งต่อแรงบันดาลใจนี้ ไปให้คนรุ่นต่อๆไปทานตอบกลับด้วยน้ำตาคลอเบ้า หลังจากการจากไปของลุงพร ทานยิ่งมุ่งมั่นในการทำงานหนัก เพื่อสานต่อมรดกที่ลุงพรได้ทิ้งไว้ เขาได้สร้างสถาบันวิจัย และพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ในชื่อของลุงพร โดยมีเป้าหมายที่จะให้โอกาสกับเด็กที่มีความฝัน เช่นเดียวกับเขาในวัยเยาว์ เรื่องราวของทานไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น มันกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ส่งต่อไปทั่วโลก เขาได้รับการยกย่องจากหลายองค์กรระดับนานาชาติ และยังคงทำงานเพื่อช่วยเหลือคนยากไร้ และพัฒนาสังคมต่อไป เมื่อเวลาผ่านไป ทานได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่รวบรวมประสบการณ์ และบทเรียนจากการเดินทางของเขา หนังสือเล่มนั้นชื่อว่า จากหมู่บ้านเล็ก สู่ฝันใหญ่ มันกลายเป็นหนังสือที่ได้รับความนิยมทั่วโลก และถูกแปลเป็นหลายภาษาเด็กๆ และคนรุ่นใหม่ ที่ได้อ่านต่างรู้สึกถึงพลังของความฝัน และการไม่ยอมแพ้ และนี่คือเรื่องราวของทาน เด็กชายจากหมู่บ้าน เล็กๆ ที่ไม่ยอมให้ข้อจำกัดมาหยุดยั้งเขา และพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าความฝันและความมุ่งมั่นสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ หากเรากล้าที่จะลงมือทำ